นี่ครับ อีแก๊ปเล็ก
กำลังจะเล่น
จุดชนวน
เล่นเล่นกัน
โอเคครับ เรามาลองยิงกันเลย
ลองปืน ลมมาวัยรุ่น เสร็จแล้ว โอ้ยกระจาย
โอเคครับ
เสร็จแล้ว
นี่นะครับ
คุยเสร็จแล้วเล่นเสร็จแล้ว
ลำบื้อเลยครับ
โอ้ทะลุ
กระบอกมันเป็นไรครับ เรามาดูกระป๋องกันนะครับ นี่ครับ ฮัลโหลนะครับ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วคุยได้แล้ว
นี่ครับ ข้างหลัง
ยิ่งวันนั่นตัวเองอ่ะ
ฝาแตกเลยครับ แรงดัน
จริงไม่ได้เกิดมาไอ้ที่ว่าอยู่โรงเรียนตอนนี้ไม่มีแฟนอ่ะ เดี๋ยวจะพูดเดี๋ยวปะ หาไอ้มอสได้ หนึ่งแล้วนะ